สวัสดีพี่น้องยาม บ่ายเย็นๆ สิบห้า นาฬิกาเกือบจะสี่โมง จุดนี้นะครับ จะมาเปลี่ยนหลอดนะครับ หลอดไฟท้ายนะครับ เนื่องจากว่าอันเก่า เวลาผมจะถ่ายคลิปที่ไรครับ จะมีโฆษณามาทุกที นะครับ จ้าว่าเป็นอะไรครับ ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา มาเข้าจังหวะตลอด โอ้ยเนาะ เนี่ยอันนี้หลอดอันใหม่นะ อันเก่าเนี่ยขาด มันจะอยู่แบบ มันจะมีชั้นบนชั้นล่าง อันขาด ขาดข้างบน ขาดมาประมาณ อ่า สองสามคืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจยังไม่ได้สังเกต เพิ่งจะสังเกตเมื่อคืน เอ้าทำไม ไฟท้ายเราพอเปิดบิดกุญแจปุ๊บ ไม่สว่าง ก็เลยต้อง ไปซื้อมาครับ อันละสามสิบบาท มาเปลี่ยนเองครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ขับรถต้องมีไฟท้ายครับ ไม่งั้นอันตรายครับ